ทำขนมอ่าอะไรฮะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสาธิตขนมโตเกียวนะคะ ขนมโตเกียวเป็นผสมผสานระหว่างไทยกับ
อืม
ญี่ปุ่นค่ะ เป็นส่วนประกอบก็จะมีแป้งสาลี ผสมกับนม แล้วก็ไข่ค่ะ แล้วก็น้ำตาล
อ่า ครับ
เอ่อหลังจากนั้นเราก็จะพักแป้งไว้ก่อนสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็
อ่า
เอ่อถ้าเรา ถ้าเราจะทานเลย เราก็ต้อง เอ่อเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยค่ะ อันนี้คือแป้งที่ผสมแล้วค่ะ
อืม
แป้งที่พักไว้หนึ่งชั่วโมง เราก็จะได้แป้งแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาละเลงค่ะ
ถ่ายถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อย โอ้โหดิ you can do it สวยจังเลย ถ่ายให้หน่อยตรงนี้ เดี๋ยวต้องให้เขาใส่ถุงมืออ่ะพี่นัทจ๋าอ่ะ Can I book first? Can you look at the camera? Show your นะ อ่ะ
การละเลงก็จะละเลงคล้ายๆขนมเบื้องค่ะ ให้เป็นแผ่นบาง
ขนมเบื้องเหรอคะ
อ่า
คล้ายๆขนมเบื้องแต่ทำเป็นโตเกียวค่ะ
ท่านรองไม่มีใครถ่ายด้วย
โอ้โห
พี่โอม
โอ้โหนี่
พี่โอทำไปนะ
โอ้โห
พี่โอเงยหน้านิดนึง
โอ้โห my goodness สวยจังเลย
อันนี้ใส่อะไรครับเนี่ย
เป็นแป้งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นไส้เค็มค่ะ
ไม่ธรรมดา
ส่วนผสมไส้เค็มก็จะมีไข่ค่ะ แล้วก็หมูสับไส้กรอกค่ะ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวขนมโตเกียว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วพี่เป็นคนโชว์ชิมนะ
โอ้ท่านหายากมากที่โชว์อย่างนี้เนาะ นี่ไง ทุกอย่างเลยอะอลังการมากเลยโอ้ตายสวยจังเลย โอ้ my goodness
มีคนจองเยอะแยะเลย
อันนั้นครีมเหรอคะ
ไส้ครีมคัสตาร์ดค่ะ อันนี้เป็นไส้หวานนะคะ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องประกาศนะ ห้ามใส่กล่องนะคะ ไม่มีการเอาใส่กล่องกลับบ้าน ไม่ต้องพูดตรงนี้เพราะว่า
ไม่น่ารัก
คือต้องทานที่นี่ให้เสร็จก่อนแล้วเหลือถึงจะเอากลับไม่ใช่กินไปใส่กล่องไปไม่เอา ใช่ค่ะ
ถูกใจ
คนเอาใส่กล่อง
ได้
ดักไว้ก่อนเลย ดักไว้ก่อนเลย
ใช่ใช่มะพร้าว
ดักไว้ก่อน ใส่กล่องไม่ใช่ค่ะ มันไม่งั้นคนอยู่ตรงนี้เขาอุตส่าห์มาเขาไม่ได้ทานเลยสักคำแต่ตัวเองไม่ได้มาถ้าเหลือเราก็ค่อยมาเอา
ถูกต้อง
ใช่ส่วนมากจะแพ็คกันนั่นไม่ทันไรแพ็ค ไม่ใช่งานวันชาติใครคิดอยากจะวันชาติแพ็คตั้งแต่งาน แล้วชี้ไม่เราไม่ไอชี้ตัวได้ไหมว่า
อันนี้ใส่อะไรครับ
ใส่แม็กกี้ค่ะ เป็นไส้เค็มค่ะ
อ๋อไส้เค็ม
เรารู้ว่าคนไหนไม่ใช่เพราะว่า แบ็คลิสต์ไว้ ไม่ใช่มันไม่ถูก เนี่ยมันถูก รู้เลยว่าใครใครเอามา
หลังจากนั้นเราละเลงเสร็จเราก็ รอจนสุกค่ะ แล้วเราก็ม้วนค่ะ
As long as they're gonna know how to do it.
รอจนสุกนี่ใช้เวลาไหมฮะ
ก็ประมาณสองถึงสามนาทีค่ะ
สองสามนาทีเหรอฮะ
แต่ต้องรอให้ไฟได้ด้วย
อ่า
ไหนหันหน้ามาให้ฉันกับน้องหน่อยเร็ว
อันนี้ค่ะเป็นไส้เค็ม
ทำหน้าดิ
ไส้เค็มให้เป็นเส้นๆเพราะว่าจะได้รู้ว่าเค็มหวาน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ จะได้แยกชัดเจนว่าคาวหรือหวาน
เค็มหวาน
You guys gonna make it, I'm gonna eat it.
เดี๋ยวก็
อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มามีใส่น้ำเชื่อมก่อนนะ หยอดน้ำเชื่อมหน่อยได้ไหมคะ อุ้ยเอาอ่ะอ่ะเดินแปะด้วยอ่ะจับ เดินจับนี่อ่ะใส่เข้าไปครับ เก่งมากอาตัน help me
Huh?
Help me.
จ้ามันมี
No, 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 do it, do it. Look, that's my, that's my favorite here.
หอมมาก
I love those.
เนาะพี่หมอว่าไหมหอมมากเลย
ครับ
เอออย่าง
ไม่ได้ เดี๋ยวถุงมือติดอัน